BoBoiBoy แก๊งจิ๋วซ่าพิทักษ์โลก
ความเดิมตอนที่แล้ว ยกโทษให้ฉันด้วยฉันผิดไปแล้วฉันไม่น่าทิ้งแกไว้เลย
ฉันจะตีแกให้แบนเหมือนกล้วยทับเลยย่า
ฮะ รับ
ไม่นะ
ตอนบริการของคุณบากาก้า ไม่ ไม่ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เป็นอะไรไปพลบ
พวกคุณคือใครเหรอครับ
นี่ฉันเองไงเป็นเจ้านายแกน่ะ
เจ้านายเหรอ โอ้เจ้านายครับ
แกเป็นอะไรพลบตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาแกชอบฝันร้ายแล้วก็ลืมว่าตัวเองเป็นใคร
ไม่มีทางครับเจ้านายผมจะลืมเจ้านายไปได้ยังไงล่ะครับเฮ้แล้วคุณเป็นใคร
ฮะ ก็ฉันเป็นเจ้านายของแกไงล่ะ
นายพิสูจน์สิ
นี่ไงเนี่ยดูบัตรประชาชนฉัน
ไหนเอามา เอาดูไหน ไม่เห็นจะเหมือนเลยสักอาทิตย์เดียว
นี่ใจเย็นก่อนนะภาพนั้นมันถ่ายตอนฉันเรียนมัธยมนะ ไม่
นี่นายยิงนายท่านไปแล้วตั้ง21 ครั้งเชียวนะ
ได้โปรดให้อภัยผมด้วยครับผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม
ไม่ต้องห่วงนะคะนายท่านฉันกำลังติดต่อคุณบาโกโก้ให้ค่ะ
สวัสดีครับมีอะไรผมรับใช้โอ้โหดำปีเลยมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ยทำไมตัวดำจัง
ก็พลบนะสิเขาทำร้ายฉันอีกแล้วอ่ะ
โถโรเบิร์ตที่รักนายทำแบบนั้นได้ยังไงกัน
ผมทำไม่ดีมาก
ฉันถึงได้โทรหานายยังไงล่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ต้องพูดอะไรเพราะผมเห็นหน้าคุณก็รู้ว่าคุณต้องการอะไรนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ปัญหาของคุณจะหมดไปด้วยหัวมิสไซล์ระเบิดนิวเคลียร์รุ่น L9000 ผมการันตีได้เลยว่าครั้งหน้าถ้าพลบจะยิงคุณคุณจะได้ตายทันทีหลังจากนั้นปัญหาก็จะหายไปพร้อมกับตัวคุณ
อะไรเนี่ยซื้อหัวรบนิวเคลียร์จะช่วยแก้ปัญหาได้ไงเล่า
อ้าวแล้วอะไรล่ะ
โปรดติดต่อไปเผื่อคุณจะรู้วิธีแก้ปัญหาความจำเสื่อมของผมได้
ฮะความจำเสื่อมเหรอ
ใช่ค่ะตั้งแต่โพลฟื้นขึ้นมาเขาก็ฝันร้ายมาตลอดแถมยังความจำเสื่อมรุนแรงแล้วก็ยิงนายท่านไปแล้วตั้ง21 ครั้งค่ะ
โอ้ท่าทางไม่ดีเลย ไม่ดีอย่างแรงเลยครับแต่ไม่ต้องกังวลไปผมมีทางแก้ปัญหาให้หุ่นยนต์คุณได้นะครับ
จริงเหรอ
มีจริงสิครับก็แค่ซื้อหุ่นยนต์ตัวใหม่ขอแนะนำหุ่นยนต์โนเบ XL 9000
เฮ้ย ครั้งที่สองแล้วนะที่นายพยายามจะขายหุ่นยนต์ตัวใหม่ให้ฉัน
<laughs> ก็ลองดูครับเพื่อฟลุกไง
เดี๋ยว
<laughs> ความจำเสื่อมเหรออาการอื่นล่ะมีอาการอะไรอีกไหมฮะ
คือก็มีอีกนะครับบางครั้งผมก็เห็นภาพหลอน
เฮ้ยนายเป็นอะไรไปมีความรักเหรอ
มันเกิดขึ้นตอนผมกับเจ้านายเดินเล่นอยู่น่ะ อยู่ดีๆผมก็รู้สึกกลัวรู้สึกเหมือนผมกำลังถูกปีศาจผีหุ่นไล่ล่า
ดูมันมีดีตรงไหน
ฮะว่าไงนะ
<laughs> ไม่มีอะไรครับผมพึมพำกับตัวเองว่าผมน่ะเก่งมากและผมอยากจะช่วยพลบด้วยใจจริง
ใจจริงเหรอคือนายจะช่วยพวกเราฟรีใช่เปล่า
นี่คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับคำว่าใจจริงมันหมายความว่าฟรีซะที่ไหน
แล้วจะคิดราคาเท่าไหร่
ยังไม่ต้องกังวลเรื่องราคากันครับตราบใดที่เราจริงใจต่อกัน
งั้นก็ได้
คุณช่วย confirm อาการที่มีให้หน่อยนะครับ
โอ้ได้เลยครับ
ฝันร้ายทุกคืน
ใช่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 
ความจำเสื่อมเหรอ
เออใช่
ภาพหลอนสยดสยอง
เออก็มี
เดินละเมอบ้างหรือเปล่า
เออก็ไม่เชิงอ่ะ
ตอนนี้ยังสินะแต่ในสุดมันก็ต้องเกิด
โอ้ไม่อะผมกลัวจังเลย
<laughs> ผมรู้แล้วคุณเป็นอะไร
โอ้ช่วยบอกผมทีได้โปรด
โอ้น่าเศร้านี่คือโรคเรื้อรัง
โรคเรื้อรังอ่ะ
ผมต้องขอโทษที่ต้องบอกคุณแบบนี้นะขอรับ
เจ้านายครับ
ไม่ต้องกลัวนะพรบเราจะหาทางทำให้แกหายจากโรคนี้เอง
โรคเรื้อรังนี่ก็คือโรคอกหัก
ฮะหุ่นยนต์อย่างพลบมันจะอกหักได้ยังไง
ไม่มีใครหนีโรคอกหักได้หรอกครับไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่คนจนหรือว่าคนรวยหุ่นยนต์หรือว่ามนุษย์ก็ด้วยทุกคนต้องเคยอกหักกันทั้งนั้น
พอที่นายหลอกฉันไม่ได้หรอก
แต่คุณครับลองมองตาผมดีๆสิครับ เอเลี่ยนหน้าตาน่ารักแบบนี้จะหลอกคุณได้ลงคอเชียวเหรอ
คิดว่าฉันจะโง่หลงเชื่อนายอีกครั้งละกี่ครั้งแล้วที่นายต้มตุ๋นฉันด้วยคำพูดของนายนะ
ไม่เคยนะขอรับ
เพราะนายนั่นแหละที่เอายานฉันไปแล้วเหลือไว้แค่กองขยะแล้วก็ทัพพีไฟฟ้าไร้ประโยชน์นะ
แต่คุณครับมีหุ่นยนต์มูคาลาคุสที่คุณได้ฟรีไปจะบอกว่าคุณนี่โชคดีสุดๆแต่ทั้งหุ่นยนต์กับทัพพีรู้ไหมว่าลูกค้าผมบางคนน่ะไม่ได้ทัพพีแถมไปหรอก
เออเขาพูดมีเหตุผลนะเนี่ย
ฉันยังพูดไม่จบนายยังโกหกฉันเรื่องเครื่องแปลงพลังงาน X ที่บอกว่าทำให้พลบฟื้นได้
ให้ตายสิว่าผมโกหกได้ยังไงแล้วหุ่นยนต์ม่วงนี่อะไรไม่ใช่โพลที่ฟื้นหรอกเหรอครับคุณสายตาสั้นหรือไง
จริงอยู่ที่เขาฟื้นขึ้นมาแต่ระบบเขาเพี้ยนไปหมดทำให้ฉันต้องเจ็บตัวด้วย
ปัญหาแค่นี้สามารถแก้ไขได้แค่เขาทำลูกเกด S9000 เรื่องทุกอย่างก็จะจบอย่างสวยงาม
โอ
สนใจ้ซื้อลูกเกดหรือเปล่าล่ะครับ
ซื้อเถอะครับเจ้านายปัญหาจะได้จบลง
พอได้แล้วฉันรู้จักนายนานพอจะรู้ว่านายน่ะไว้ใจไม่ได้
อ๋อ รอเดี๋ยวก่อนนะครับไม่เป็นไรถ้าคุณจะไม่ไว้ใจผมอีกแล้ว แต่ว่าเพื่อเป็นการไถ่โทษที่ผมเคยทำไม่ดีกับคุณและช่วยความจำพลบกลับมาผมขอแนะนำเพื่อนที่อาจจะช่วยพวกคุณได้แทน
เพื่อนคุณเหรอ
ครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญการรักษาโรคความจำเสื่อมเลยล่ะ
นายแน่ใจเหรอ
แน่ใจสิครับผมเคยโกหกคุณเหรอ
ตลอดแหละ และถ้าคิดจะโกหกฉันอีกรอบแล้วก็ฉันจะไม่ซื้อขายกับนายอีกต่อไปตลอดกาล
ผมไม่สนหรอกครับแต่ครั้งนี้ขอแค่เชื่อใจก็พอแล้ว
แล้วเพื่อนนายคนนี้เขาเป็นใคร
เพื่อนผมเนี่ยสุดยอดแห่งผู้เชี่ยวชาญเลยขอบอก
โอ้เหรอครับ
ใช่ ถ้าเวลาเราป่วยเราก็จะไปหาหมอใช่ไหมล่ะแล้วถ้าหมอป่วยล่ะคุณว่าเขาจะไปหาใคร
หาใครอ่ะ
<laughs> ใช่แล้วครับถ้าเวลาที่หมอป่วยพวกเขาก็จะไปหาเพื่อนของผมไม่อย่างนั้นอาการพวกเขาอาจจะเลวร้ายขึ้นก็ได้
ฉันอยากจะเห็นเพื่อนของนายแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงครับอีกไม่กี่อึดใจเขาจะมาถึงแล้วก็รักษาโรค
เฮ้ยฉันแค่อยากเห็นก่อนว่าเขาเป็นใคร
ผมต้องไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย ฮะ
นี่คือบ้านของอดูดูและโพลหุ่นยนต์แสนภักดีหรือเปล่าครับ
เออใช่ครับผมคือโพลบที่คุณพูดถึง
เดี๋ยวก่อนนะนั่นนายเหรอบาโกโก้
เอ๊ะคุณพูดอะไรเนี่ยจำคนหน้าตาหล่อผิดได้ยังไงไม่น่ารักเลยนะครับ
อ๋องั้นเหรอคอมพิวเตอร์วิเคราะห์ใบหน้าของพวกเขาเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะนายท่าน
ตายจริงดูเหมือนอดูดูจะไม่เชื่อง่ายๆแล้วอย่างนี้
เฮ้ยคิดว่าฉันจะโง่เชื่ออีกหรือไง
ยากซะแล้วจะหลอกเงินหมอนี่อีกรอบยังไงดี
วิเคราะห์ใบหน้าสำเร็จแล้วจากผลวิเคราะห์รูปแบบใบหน้า 99% คือบาโกโก้มีเพียง 1% เท่านั้นที่ไม่ใช่บาโกโก้ค่ะ
อ่าฮะ 1% นั่นแหละคือผม
ผมก็ว่าพวกเขาหน้าไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ฮะ
เจ้านายครับอย่าไปกล่าวหาคนอื่นเขาแบบนี้สิ
เพราะพูดถูกต้องอย่างมากเลยครับอย่าเข้าใจผมผิดสิครับที่เห็นบนจอน่ะคือเพื่อนผมบาโกโก้แต่ผมน่ะคือบากาก้า
โอ้งั้นก็แปลว่าแค่เอเลี่ยนที่หน้าคล้ายกันมากสินะ
ใช่เลยครับผมเดินทางมาแสนไกลเพื่อช่วยรักษาคุณผมได้ข่าวว่าคุณกำลังมีอาการความจำเสื่อมอย่างรุนแรงเหรอครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่เลยครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นผมขอบอกอะไรคุณอย่างหนึ่งผมสามารถรักษาโรคใดๆก็ตามภายใน4ขั้นตอนง่ายๆ
ง่ายดีนะครับเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างเหรอครับ
ขั้นตอนแรกเราต้องแน่ใจสุดๆว่าผู้ป่วยนั้นป่วยจริงส่วนขั้นที่2ก็วินิจฉัยอาการของผู้ป่วยแล้วจากนั้นก็จัดยารักษาให้ถูกต้อง
เอ๊ะแล้วขั้นที่4ล่ะ
ขั้นที่4ก็จ่ายเงินให้ผมไง
ฮะ
เอาล่ะเรามาเริ่มการรักษากัน อ่าฮะนี่ยังไงล่ะต้นตอของปัญหา
เป็นไงบ้างมันเลวร้ายมากไหมอะ
ที่ผมกังวลน่ะกลายเป็นจริงอาการเขารุนแรงระดับ7ต้องรีบรักษาไม่งั้นจะรุนแรงถึงระดับ8ตอนนั้นเขาจะสูญเสียความทรงจำไปตลอดกาล
เฮ้ยเราต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วนะ
คุณช่วยหยุดอาการรุนแรงของผมได้ไหมครับ
ได้สิครับผมจะพยายามที่สุดเพื่อรักษาคุณ ผมว่าการสะกดจิตจะช่วยรักษาได้แถมยังดึงความทรงจำเก่ากลับมาได้ด้วย
แล้วจะเจ็บไหมครับ
โอ้ยเจ็บเหมือนมดกัดแค่นั้นเอง
สะกดจิตเจ็บตัวด้วยเหรอ
ย่านี่แน่นี่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนิดๆ
นี่
สะกดยัง
นะเจ็บนิดๆนะ
และต่อจาก
ไงของมัน
โอ้ย
นี้นาฬิกาจะแกว่งและเมื่อผมตีมือเพี้ย คุณจะต้องตั้งสมาธิให้มั่นแล้วคุณก็จะอยู่ภายใต้การสะกดจิต
โอเคโอเค
ในขณะเดียวกันผมอยากให้อาดูดูเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณและโพลบตั้งแต่ก่อนจนถึงปัจจุบันทำได้ไหมครับ
ได้ฉันทำได้
งั้นเยี่ยมเลยมาเริ่มการรักษากันเลย
พลบแกจำได้หรือเปล่าตอนที่ฉันเจอแกที่กองขยะ
โอ้สวัสดีครับเจ้านาย ขอบคุณนะครับเจ้านาย
จำได้ไหมพลบจำได้ไหม
ฉันจำได
เฮ้ย้ไม่ใช่สะกดจิตแกตื่น
เนอะโอ้โห ผมประเมินพลังตัวเองต่ำไปใครจะคิดว่าการสะกดจิตมันรุนแรงขนาดนี้
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
เฮ้ยคุณหยุดเล่าทำไมล่ะครับเล่าต่อเลย
ก่อนเจอแกฉันโดดเดี่ยวไม่มีใคร แต่พอมีแกเข้ามาในชีวิตชีวิตฉันก็มีความหมายเพราะมีแกเคียงข้างพลบ แกเป็นเพื่อนคนเดียวของฉัน
ไม่จริงเลยสักนิด
ฮะ
ผมเป็นทาสมากกว่าเพื่อนซะอีก
เอ๋
โอ้ไม่นะคุณต้องถูกสะกดจิตสิอย่าเพิ่งตื่นขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
นี่ หลับซะหลับตาลงไปเดี๋ยวนี้เลยนี่นะ
เกินไปหน่อยไหมเนี่ย
เชิญเล่าต่อได้เลยครับ
แกจำตอนเจอออโตบอทได้ไหมเรามีความสุขกันมากเลยแต่แล้วเจ้า BoBoiBoy ก็โผล่มาแล้วทำลายแผนของเรา เราพยายามใช้พลังทุกอย่างที่มีเพื่อเอาชนะพวกมัน แต่แล้วเราก็ไม่เคยทำสำเร็จเลยสักครั้งที่เราเกือบจะชนะได้มากที่สุดคือตอนที่พวกเราได้หุ่นยนต์มูคาลาคุสมาจากเจ้าบาโกโก้จอมต้มตุ๋น
นินทาคนอื่นลับหลังนะมันไม่ดีนะครับ
เราสองคนต่อสู้ BoBoiBoy กันวันแล้ววันเล่าจนกระทั่งเอโจโจเดินทางมายังโลกและเจ้าหุ่นยนต์เดซี่นั่นก็ทำลายแก แล้วฉันช่วยอะไรแกไม่ได้เลย ฉันรู้สึกไร้ค่ามากเลยพลบ แล้วเอโจโจมันยังหัวเราะเยาะแกด้วย
<laughs> โอ้เอโจโจทำเกินไปแล้วบอกผมว่าเขาอยู่ไหนผมจะไปสั่งสอนมันเองโฮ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 
ฮะ
<laughs> เชิญเล่าต่อได้เลยครับ
แต่โชคดีที่ BoBoiBoy อยู่ช่วยเราใครจะไปรู้เราว่าฉันกับ BoBoiBoy จะทำงานด้วยกันได้ แล้วในที่สุดเราก็เอาชนะเอโจโจและหุ่นนั่นได้แต่น่าเศร้าถึงชนะก็ช่วยแกฟื้นมาไม่ได้แกจากฉันไป ฉันพยายามซ่อมแกครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ฉันก็ล้มเหลวทุกครั้ง จนกระทั่งบาโกโก้กับ BoBoiBoy ยื่นมือมาช่วย
นั่นไงจะบาโกโก้ก็ไม่ได้เลวร้ายใช่ไหมล่ะครับ
หลังจากเรื่องทุกอย่างแกก็ฟื้นกลับขึ้นมาแต่แกความจำเสื่อมเป็นพักๆและฉัน จะไม่ยอมเสียแกไปอีกนะพลอบ
<laughs> เล่าจบแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้เฮ้เฮ้ เศร้าเศร้า
เอาล่ะครับพอผมปรบมือแบบนี้คุณจะต้องออกจากภวังค์ เฮีย
<laughs> ขอบคุณมากครับเจ้านาย
แล้วสรุปว่าเราทำสำเร็จไหมอะ
อาการเขาดีขึ้นกระนั้นเองยังห่างไกลจากคำว่าหายนะครับ
แต่ช่วยบอกฉันทีว่าโพลบจะต้องไม่เป็นอะไร
ความจริงคือโพลบเหลือเวลาไม่มากแล้วเขาเหลือเวลาแค่2 อาทิตย์เท่านั้น
อ๋องั้นรีบจ่ายค่ารักษาให้ผมเลยครับก่อนจะสายเกินไป
ไม่ต้องเสียเวลาพูดแล้วครับ ขอนำเสนอน้ำมันปลิงทะเลวิเศษและมหัศจรรย์เพียงแค่ทาลงบริเวณที่มีอาการเพียง30 ครั้งต่อวันติดต่อกัน30 วัน
รู้สึกดีจัง
จากนั้นก็ผสมยา2ตัวนี้2ช้อนชากับมะนาวเล็กน้อยในน้ำอุ่นกำลังดีและดื่มทันทีรับรองว่าคุณจะต้องหายอย่างแน่นอน
จะได้ผลจริงเหรอ
ต้องได้ผลสิครับนี่คือสุดยอดยาแห่งศตวรรษรักษาไข้รักษาไข้หวัดใหญ่ปวดท้องความจำเสื่อมกรดไหลย้อนไซนัสอักเสบไข้เลือดออกโรคหัวใจโรคไตอักเสบเหงื่ออักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบกระดูกพรุนโรคไอกรนและโรคอื่นๆอีกมากมาย
ว้าวยอดเยี่ยมไปเลยรักษาได้หลายโรคแน่
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับนี่เป็นตัวยาสุดพิเศษเพราะสกัดจากวัตถุดิบที่แสนหายากต้องดันด้นไปหาหนึ่งในนั้นคือเห็ดหิมะชื่อดังที่หาได้เฉพาะป่าภูเขาไฟวากากาเควาน้ำตาจากแม่เสือดาวที่กำลังตั้งท้องเป็นครั้งที่ 13 น้ำมันสกัดจากใยแมงมุมยักษ์และต้นผักโขมศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเด็ดในคืนจันทร์เต็มดวงของวันที่2ของสัปดาห์ที่2ของช่วงปิดเทอม
ซื้อให้ผมเถอะนะครับผมรู้สึกดีขึ้นแค่ทาครั้งแรกอะ
แล้วมันราคาเท่าไหร่ล่ะ
นี่ผู้จ้างได้เพ้อเจ้อครับท่านผมไม่ท่านฟรี
ฮะฟรีเหรอ
หาฟรีเหรอ
ๆใช่แล้วครับฟรีผมบอกคุณแล้วไงครับผมน่ะไม่เหมือนเจ้าบาโกโก้หมอนั่นน่ะเห็นอะไรเป็นเงินไปหมดเชื่อผมสิครับผมน่ะดี 100%
ว้าวว้าวว้าวทางนั้นก็ย่อไปเลย
เฮ้ยค่อยโล่งใจที่ได้ยินคำว่าฟรีฮ่าฮ่าฮ่า
แต่อีกอย่างครับถ้าคุณต้องการดื่มยาแล้วก็คุณจะต้องดื่มจากแก้วสัตว์ประหลาดที่ทำมาจากต้นโชกเชอรี่ถึงจะได้ผลนะครับ
เอ๋เราดื่มจากแก้วธรรมดาไม่ได้เหรอ
เสียใจไม่ได้เลยนะครับแก้วธรรมดานะมันทำให้ยาหมดฤทธิ์ ต้องใช้แก้วสัตว์ประหลาดเท่านั้นต้องใช้ครับ
โอเคโอเคโอเคแล้วแก้วมันราคาเท่าไหร่
ราคาไม่แพงเลยครับแก้วใบนี้ราคาเพียง80 ล้าน 80 เซนต์
80 ล้าน 80 เซนอย่างนั้นล่ะเฮ้ยเฮ้ยเงินของฉัน
เอาล่ะครับนี่คือยาวิเศษและนี่ก็แก้วน้ำจากไม้โชกเชอรี่และเมื่อคุณรักษาครบ30 วันให้โทรหาผมทันทีผมอยากรู้ว่าคุณหายเป็นปลิดทิ้งจริงหรือเปล่า
งั้นผมขอเบอร์คุณหน่อย
พอดีผมลืมเบอร์ตัวเองนะครับแต่ก็อายุปูนนี้แล้วก็ชอบหลงลืมงั้นเอาไว้อีกสัก2 ชั่วโมงคุณค่อยโทรหาผมเพื่อตอนนั้นผมจำได้โอเค
เออโอเคครับ
แล้วนี่ก็ใบเสร็จครับให้ผมเอาใส่ไว้ในช่องบนหัวคุณนะโอเค
อืม
เอ้ยขอบคุณที่ช่วยทำให้พลบได้ความทรงจำกลับมาขอบคุณมากเลยนะ
ไม่มีปัญหาเลยครับถ้ามีอะไรก็โทรหาผมได้เลยผมขอตัวก่อนบ๊าย
บ๊ายบาย
บ
บาย
ขอบคุณมากนะครับ
าย
การรักษาความทรงจำของโพลบได้ผลไหมเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวทำไมนายโผล่มาทันทีหลังเข้าไปอ่ะ
<laughs>
มีอะไรแปลกๆอยู่นะเนี่ยฮะ
คนไหนกันที่ชื่อบากาก้าแกหรือว่า
ไม่ใช่ฉันนะ
ไม่ใช่ฉันนะ
เหมือนว่าโพลบความจำเสื่อมอีกแล้วล่ะค่ะ
แกคือเจ้าบากาก้าเหรอ
ไม่ใช่ผมบาโกโก้ไม่ใช่บากาก้า
เขาโกหกเราพลบ
แกกล้าโกหกฉันเหรอ
คุณเข้าใจผิดแล้วนี่ผมบาโกโก้สุดยอดนักต้มตุ๋นทำไมไม่เชื่อผมล่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนพวกคุณโมโหเพราะโดนเพื่อนของผมโกงเมื่อกี้นี่ใช่หรือเปล่าใช่ไหม
โกงเหรอ
ใช่ครับเขาอ้างว่าใช้การสะกดจิตโพลบแต่เขาแค่เชื่อมสายไฟสองสายที่อยู่ในช่องบนหัวโพลบเท่านั้นเอง
ให้ตายเถอะฉันจ่ายเงิน80 ล้านเพื่อให้เขาต่อสายไฟเข้าด้วยกันเนี่ยนะ
โอ้ยตายจริงแพงมาก80 ล้านถ้าเป็นผมนะแค่100,000พออ๋อเสียใจด้วยคุณโดนโกงซะแล้ว
คนขี้โกงต้องถูกกำจัดทิ้ง
โอ้ยใจเย็นใจเย็นผมว่าเขาสำนึกผิดแล้วนะให้ผมช่วยเอาเงินที่ถูกโกงกลับมาก่อนดีไหม
โอ้เงินถูกโอนเข้ามาหมดแล้วค่ะ
ทำแบบนั้นไปก็ไร้ประโยชน์
ทำไมครับ หรือว่าคุณสองคนอยากได้ยานอวกาศลำเก่าคืนเอาไหม ดีไหม
ได้เอาคืนมาเลย
งั้นตกลงคุณจะได้ยานลำเก่าคืนไปแค่สัญญาว่าจะไม่ยิงผมผมจะมีอาการแพ้ประหลาดประหลาดถ้าผมถูกยิงนะ
แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ยานคืนล่ะฮะ
ยานจะมาถึงมือคุณในอีก3 วันข้างหน้า confirm
เลิกโกหกเธอบากาก้าไม่งั้นฉันจะยิงนาย
<laughs> โอเคคุณทำให้ผมไม่มีทางเลือกอะผมยอมรับผมคือบากาก้า
ฉันนึกอยู่แล้วเชียว
ไม่จะยิงนะผมบอกความจริงแล้วไง
ศาลตัดสินมีความผิด
อย่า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 
สมควรโดนแล้วเจ้านักต้มตุ๋น
ตรวจพบเป้าหมายใหม่นายเองก็รู้เห็นเป็นใจกับเขาด้วย
ไม่อย่านี่ฉันเองเป็นเจ้านายของแก
พิสูจน์สิ
นี่ดูบัตรประชาชนของฉันเนี่ยเห็นไหมแบลมาล่ะ
เจ้านายผมเหรอ
เอ๋
เจ้านายครับผมเล่นละครตบตานะครับ
ตบตาเหรอนี่แกกล้าหลอกฉันอย่างนั้นเหรอเจ้าพลบ
ใจเย็นก่อนครับเจ้านายผมทำไปเพื่อให้บากาก้ายอมสารภาพไง
งอนละ
เพราะเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นบากาก้าพยายามจะหลอกเราอีกผมก็เลยรอให้บาโกโก้กลับมาแล้วก็แกล้งทำเป็นความจำเสื่อมอีกเพื่อให้เขากลัวไงล่ะครับฮิฮิ
อย่างนั้นเหรอพลบ
โอ้ขอโทษครับเจ้านายอย่าโกรธผมนะ
มันสุดยอดมากต่างหากแล้วพลบ <laughs> ยอดเยี่ยมเลยฉลาดมากเย้
เอ๋
แกทำให้เขากลัวมากพอจนยอมคืนเงินเรามาทั้งหมดเลยนะ <laughs> แถมยังบังคับให้เขาคืนยานลำเก่ามาด้วยพลบแกทำได้ดีมากเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
ฉลาดมากเลยพลบเก่งมากเย้
โอ้ยเจ็บ เจ็บจังเลย
สมควรแล้วละเจ้าจอมโกหกกล้าได้ยังไงมาเรียกเงินฉันเป็นล้านกับแค่เชื่อมสายไฟเข้าด้วยกันเนี่ย
ใช่แล้วแถมยังปลอมตัวมาอีก
ประธานโทษนะครับขอถามอะไรหน่อยทำไมถึงยกเลิกการชำระเงินเมื่อกี้นี้ล่ะครับ
เอ๊ะอะไรกันเนี่ยมีสองคนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
น้อย
ไม่นะจะถูกยิงอีกเหรอ
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย